50 ประเทศทั่วโลกครับที่มาแข่งขัน ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ เพราะว่าวันนั้นก็เป็นวันแม่ด้วยที่เราได้ที่ 1 กัน แรงกดดันมันเยอะมากครับ พวกเราเลยได้ที่ 5 ครับ แต่เราก็ได้แข่งต่อในรอบสุดท้ายครับ แล้วก็พวกเราก็พยายามมากเลยครับ เพราะว่าซ้อมจนถึงประมาณ 10 โมงครับ แล้วก็เดินทางแข่งเลย เกือบไม่ขึ้นเวทีเลย ต้องมีความพยายามครับ แล้วก็ความสามัคคีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการไทยสปิริต รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับไทยสปิริตกันได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงปราสาทหินที่มีความสมบูรณ์และยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่ไหน ก็ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ที่บุรีรัมย์แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอลอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่เชื่อลองมองไปรอบๆดูสิคะและนอกจากนี้นะคะยังมีที่อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ตามปันไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ บุรีรัมย์เมืองรองแต่ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเป็นเมืองที่ได้รับสมญานามว่าดินแดนปราสาทหินหลายพันปี ใครที่ชอบงานศิลปะสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ชอบความงามตามธรรมชาติที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ปันแนะนำที่นี่เลยค่ะ แต่บอกไว้เลยนะคะว่าที่บุรีรัมย์ไม่ได้มีดีแค่นี้ค่ะ แต่ยังมีมากกว่านี้อีก ถ้าอยากรู้ต้องดูให้จบนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่เคยมีภูเขาไฟมาก่อนค่ะ เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าที่วนอุทยานเขากระโดงแห่งนี้มีปากปล่องภูเขาไฟอยู่ค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าที่ปากปล่องภูเขาไฟแห่งนี้เนี่ยดับสนิทแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะอีกด้านหนึ่งทางธรรมชาติ ที่ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่สำคัญของบุรีรัมย์ค่ะ ถึงแล้วค่ะบุรีรัมย์เย้ ใครว่ามาบุรีรัมย์จะเจอแต่หินดินทรายไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าที่บุรีรัมย์นี้มีพื้นที่ร่มรื่นอยู่เยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นที่นี่นั่นเอง เราอยู่กันที่เพลาเพลินบุรีรัมย์ค่ะ ที่นี่เนี่ยมีทั้งโซนของฝากที่เล่นกิจกรรม adventure รวมถึงศูนย์เรียนรู้ทางพฤกษศาสตร์กับทางสมุนไพรไทยด้วยนะคะ มีพื้นที่รวมกว่า 400 ไร่เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ The Power of Recycle Art นะคะ โซนนี้ก็จะใช้ของ Recycle ขยะทั้งหลายมาสร้างเป็นงานประติมากรรมค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่สร้างจากฝาขวดน้ำค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้คือห้องสีสันแห่งธรรมชาติค่ะ เขาใช้สับปะรดสีในการจัดแสดงนะคะคุณผู้ชมฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นทะเลค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นบนบกค่ะ นอกจากสับปะรดสีแล้วนะยังมีพืชกินแมลงอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชม ห้องนี้คือห้อง Stop Global Warming นะคะ ช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงภาวะโลกร้อนตอนนี้นะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องโปรดของน้องๆ เด็กๆ ทั้งหลายที่มาที่นี่ด้วยค่ะ เพราะว่าได้เห็นสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยที่ได้รับอิทธิพลจากภาวะโลกร้อนรอบนี้ค่ะ ที่นี่คือโซนมหาพีระมิดค่ะคุณผู้ชม มีการจำลองพีระมิดนะคะ มัมมี่ มีฟาโรห์แล้วก็มีสฟิงซ์ด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีการจัดแสดงพืชพันธุ์เมืองร้อนเอาไว้ค่ะ ห้องนี้คือห้องศิลปะอีสานใต้ค่ะ เขาได้รวบรวมเอางานศิลปะจากจังหวัดต่างๆในภาคอีสานใต้นะคะ มาจัดแสดงโชว์ที่นี่เลยค่ะ พอตกเย็นก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ถนนคนเดินสอกราว ถนนสายวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวบุรีรัมย์ค่ะ ที่นี่ทำให้คนในจังหวัดได้มาพบปะกันนำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาจำหน่ายค่ะ รวมถึงได้นำศิลปวัฒนธรรมออกมาแสดงอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวในเบรกหน้าป้าจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งศิลปะที่ไม่ได้สร้างชื่อให้กับแค่จังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้น แต่สร้างชื่อให้กับทั้งประเทศไทยเลยค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันในช่วงหน้าเลยค่ะ
อยากเป็นนักเต้นแล้วก็อยากเดบิวต์ที่ประเทศจีนค่ะ เพราะว่ามันสนุกค่ะได้ใช้จินตนาการของตัวเอง แล้วก็เป็นความฝันด้วยค่ะ
หนูอยากเป็นนักร้องแล้วก็นักดนตรีแล้วก็ไปเดบิวต์ที่เกาหลีค่ะ เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
อยากเป็นนักร้องค่ะ วง BTS ค่ะ เป็นวงของเกาหลีค่ะ
ถ้าประเทศจีนก็จะเป็นพี่เนเน่ค่ะ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ตัวก็จะเป็นน้องๆออซัมจูเนียร์ค่ะ
มีเจโฮวง BTS ค่ะ แล้วก็ถ้าใกล้ตัวก็จะเป็นน้องๆ Awesome Junior ค่ะ
ส่วนตัวชอบน้องแพตตี้ค่ะ เพราะว่าน้องน่ารักมากๆค่ะ
ชอบแพทค่ะ เพราะว่าน้องน่ารัก
ชอบน้องแพทค่ะ เพราะว่าน้องดูร่าเริงสดใสดีค่ะ
ต้องแบบซ้อมกันนานไหมคะ ถึงได้ประสบความสำเร็จได้เป็นแชมป์โลกค่ะ
ก็อยากให้น้องทำตามความฝันของตัวเองต่อไปค่ะ
บุคคลสำคัญของเราในวันนี้คือ ออซัมจูเนียร์ทีมนักเต้นเด็กมีฝันจากบุรีรัมย์ที่คว้าแชมป์เต้นฮิปฮอประดับโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกามาได้ พวกเขาเอาชนะผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 50 ประเทศ และคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ถึง 2 ปีซ้อน จากความชอบกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาทำได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ปั้นจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆออซัมจูเนียร์
สวัสดีครับ
ที่ปั้นจากรายการไทยสปิริตค่ะ น้องๆกำลังซ้อมกันอยู่ใช่ไหมคะใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วดีเลยค่ะ และนี่แหละค่ะอีกหนึ่งศิลปะที่ปั้นพูดถึงนะคะ นั่นก็คือศิลปะการเต้นนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้น้องๆเพิ่งซ้อมเสร็จกันเองค่ะ เดี๋ยวให้น้องไปซับเหงื่อกันก่อน แล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปนั่งคุยกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆทีมออซัมจูเนียร์ค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องๆแนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุรการเครือยศครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอาเจียงอายุ 11 ปีครับ
น้องอาเจียงอายุ 11 ปี
ครับ
อาเจียงแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าช้างครับ
ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ แพทครับ เด็กชายภูบดินทร์ไพเราะอายุ 13 ปีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐชัย แจ่มแจ้งครับ ชื่อเล่นชื่อบูมอายุ13ครับ
13 ตอนนี้เรามี 13 2 คนแล้วเนาะ คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพลสุโธวาครับ ชื่อเล่นชื่อเอโซอายุ 12 ครับ
วันนี้เราอยู่กับน้องอาเจียง น้องแพท น้องบูม แล้วก็น้องเอโซ จริงๆ แล้วปกติทีมมี 5 คนใช่ไหมคะ
ครับ
อีกคนนึงชื่อว่า
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อน้องแบงค์ น้องแบงค์ไปไหนคะวันนี้ติดธุระมาไม่ได้ไปเกาหลี
ไปเกาหลีครับ ครับ
เริ่มต้นเต้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเต้นตอนอายุตอนอยู่ป.2 ครับ
ป.2 นี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ 8
ประมาณ 8 ตอนนี้ 13 ก็ประมาณ 5 ปี แล้วเราเริ่มเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ป.1 ครับ
7 ขวบตามๆกันมา น้องๆทุกคนก็คือเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์กันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เกิดแล้วก็โตที่นี่เลย
ใช่
อาเจียงชอบวิชาอะไรสุดคะ
พละครับ
พละ เพราะว่า
ชอบเล่นครับ
ชอบเล่น น้องแพทชอบวิชาอะไรสุดคะ
ชอบคณิตศาสตร์ครับ
ชอบคณิตศาสตร์เหมือนพี่ปั้นเลยค่ะ เอโซชอบอะไรคะ
พละครับ
ชอบพละเหมือนกันเล่นด้วยกัน ชอบกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหม
เตะบอลครับ
ชอบเตะบอล แล้วน้องบูมชอบวิชาอะไรที่สุดคะ
วิทยาศาสตร์ครับ
สายวิทย์คณิตเหมือนกันเลย ทีมเดียวกันกับพี่ปั้นอ่ะแล้วเรามีความฝันอื่นๆ นอกจากเต้นไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ เพราะว่าพวกผมได้มาเต้นแล้วพวกผมชื่นชอบในการเต้นอยู่ครับ
หลงรักอะไรในการเต้น
การเต้นเหมือนทำให้เราเปิดโลกครับ เพราะว่าเราไปแข่งที่ต่างๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้เจอเพื่อนๆหลายๆทีมหลายๆประเทศอะไรเงี้ยครับ ใช่
น้องๆมีแรงบันดาลใจในการเต้นจากไหนคะอ่ะมาใกล้สุด
พี่กันครับ
พี่กัน
ครูสอนเต้นผมเองครับ
อ๋อ คุณครูสอนเต้น แล้วน้องแพทล่ะคะ
เช่นกันครับ เพราะว่า คุณครูเป็นคนที่สอนใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีคุณครูเปิดแบบพวกการเต้นให้ดูอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็จะจดจำแล้วนำมาใช้ครับ
ก็ได้คุณครูเป็นแบบอย่างเป็นไอดอล ก็คือเราได้รู้จักการเต้นจากคุณครูกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นคุณครูเป็นไอดอลเหมือนกันทุกคน แบบนี้เรามารวมตัวกันได้ยังไงคะเนี่ย
พวกเราตอนแรกๆพวกเราก็อยู่โรงเรียนเดียวกันครับ
อืม
แล้วเราก็พอดีโรงเรียนมีโครงการเต้น พวกเราก็เลยลองสมัครครับ
เป็นโครงการอะไรเอ่ย
To be number one ครับ
อ๋อ คือโครงการ To be number one ที่โรงเรียนจัดขึ้น เราก็สมัครกันเข้าไป เราก็ได้รู้จักกันตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นรู้จักกันปีไหนเอ่ยจำได้ไหม
ประมาณ 2017 ครับ ตอนแรกพวกผมก็แข่ง To be เสร็จใช่ไหมครับ และทีนี้คุณครูก็ได้เห็นศักยภาพพวกผม
ค่ะ
แล้ววันนี้คุณครูก็ไปแข่งอีกรายการหนึ่งครับ
อืม
เป็นฮิปฮอปครับ แล้วพวกผมก็ชนะระดับประเทศครับ
แล้วมาเป็นชื่อทีม Awesome ได้ยังไงคะ
คุณครูตั้งให้ครับ
อืม มีความหมายอะไรพิเศษไหม
แปลว่าแบบเหมือนสุดยอดอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเป็นทีมที่สุดยอด 5 คนนี้คือคุณครูเลือกมาตั้งแต่ตอนแรกหรือว่ามีการคัดเลือกยังไงกันบ้าง
เหมือนตอนแรกเรามีทีมเยอะกว่านี้ครับ มีคนในทีมเยอะกว่านี้
อืม
แล้วก็แบบบางคนเขาก็รู้ว่าตัวเองไม่ชอบในการเต้นแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆครับ
อืม จนสุดท้ายเหลือกัน 5 คน
ใช่ครับ
พอเรารวมตัวมาเป็น Awesome Junior แล้วเริ่มซ้อมกันยังไงบ้างคะ เอโซจำได้ไหม
ก็ warm ก่อนครับ
อืม
แล้วก็การ ฝึก basic ของท่าแต่ละท่าครับ
อืม ทำอะไรต่อซ้อมวันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมง
ประมาณ 12 ครับ ก็ถ้าเป็นช่วงแต่ก่อนก็ทุกวันเลยครับ
ทุกวัน
แต่ ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ยังซ้อมเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าช่วงก่อนแข่งเนี่ยก็คือทุกวันเป็นระยะเวลาประมาณ
ถ้าแบบมันมาฉับพลันก็ซ้อมประมาณ 2-3 วันครับ แต่ว่าเราจะซ้อมเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเราต้องเรียนด้วยแหละเนาะแล้วก็มีจำนวนวันจำกัด
ใช่
แล้วแบบนี้ท้อบ้างไหมคะ เหนื่อยบ้างไหม
ก็มีครับช่วงแรกๆ แต่ว่าพอช่วงหลังๆพวกเราแบบเหมือนชินอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
เหมือนเราต้องทำอะครับ แล้วเราก็แบบ พยายามครับ
เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าเป็นอะไรหนักๆไหมคะ
เคยครับแบบเวลาซ้อมฮะมีท่าลงท่าล่างเงี้ย
อืม
มันจะแบบเข่าเราก็จะถลอก
อ๋อ
แขน ถลอกหมดเลยครับ
ก็คือเราเหนื่อยเราท้อแล้วเราผ่านมันไปได้ยังไงคะ
ที่ผ่านไปได้เพราะว่าเรามีความอึดครับ
อึดแล้วเราก็ต้องชอบมันด้วยใช่ไหมเราถึงอยู่กับมันได้เนาะแล้วเวลาที่เราทำงานกันเป็นทีมเนี่ยต้องเต้นด้วยกันซ้อมด้วยกันหลายๆชั่วโมงแบบนี้เคยทะเลาะกันบ้างไหมคะ
เคยครับ แต่ว่าแบบไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงมากครับ ก็แค่แบบเหมือน
อืม
บางคนไอ้นั่นผิดนิดหน่อย อันนี้ผิดนิดหน่อย ก็เหมือนปรับความเข้าใจกันมากกว่าครับ
อ๋อแล้วอย่างพวกท่าเต้นต่างๆใครเป็นคนออกแบบให้คะ
เป็นคุณครูและพวกพี่ๆครับ
คุณครูกับพวกพี่ๆเราได้มีส่วนร่วมด้วยไหม
ถ้างานใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้มีครับ แต่ถ้า
บางงานเล็กๆเราก็ได้ทำด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเต้นเป็นแนวไหนกันบ้างคะ
เป็นแนวฮิปฮอปนี่แหละครับ แต่แบบเหมือนเรา เพิ่มเป็นความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ความคิดสร้างสรรค์ยังไงเอ่ย
เป็นเหมือนรูปแบบโชว์ครับ เป็นบางทีก็เป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้บ้างครับ
เคยเป็นตัวละครอะไรบ้าง ให้น้องเอโซเล่าบ้าง เคยเล่นเป็นตัวอะไรบ้าง
เคยเป็นนาจากับไมเคิลแจ็คสันครับ
นาจากับไมเคิลแจ็คสัน แล้วน้องบูมอะคะน้องบูม
เมียทัพครับ
เป็นแม่ทัพเลย
กองทัพใหญ่ครับ
กองทัพใหญ่อันนี้คืองานอะไรคะ
ทีวีครับ
To be number one แล้วก็เราก็ชนะด้วยไหมคะประกวด
ใช่ครับ ปีนี้เลยครับ
ของปีนี้
ใช่
การที่เราได้ character แตกต่างกันไปเนี่ย เกิดจาก character การเต้นของแต่ละคนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ บางคนถนัดแนวนั้นถนัดแนวนี้มันจะเป็นไม่เหมือนกันครับ ใช่
แล้วอย่างน้องแพทถนัดแนวไหนคะ
เป็นแนว waacking ครับ เป็นออกผู้หญิงหน่อยครับ
Waacking
ใช่ครับ
เราเหรอคะ
B-boy ครับ
B-boy เลย โอ้ยสุดยอดเก่งมาก แล้วน้องเอโซ
Locking ครับ
Locking เป็นยังไงคะ
เป็นพวกล็อกอย่างนี้ครับ
แล้วมันต่างกับ waacking ยังไงคะ
ต่างครับ waacking มันจะเหมือนของหนูเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะ character ต่างกัน
พอจะแบบทำให้ดูได้ไหม
Waacking มันจะแบบสุดแขนขึ้นไปอย่างนี้ครับ
อ๋อมันจะมีท่าที่เป็นผู้หญิงเยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเกิด locking ก็จะแมนแมน
จะอยู่ตรงหูครับ
ใช่อยู่แค่นี้
เป็นรู
แล้วน้องบูมล่ะคะ
Popping ครับ
ขอสักแบบว่านิดนึงได้ไหม เออ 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 กว่าที่เราจะไปแชมป์ได้ค่ะ คิดว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราไปถึงแชมป์
ต้องมีความพยายามครับ แล้วก็ความสามัคคีครับ เราต้องแบบทำเป็นทีมเวิร์กก่อนครับอะไรอย่างงี้
ทำยังไงบ้าง
บางทีแล้วถ้าเต้นไม่พร้อมกันอะไรอย่างงี้ก็จะโดนลงโทษครับ ใช่
ลงโทษร่วมกัน
ใช่ครับ เพื่อปรับความเข้าใจกัน
เห็นพลังของน้องๆกันแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมจะมีแรงไปทำตามฝันกันต่อนะคะ เบรกหน้ามาดูกันค่ะ การที่พวกน้องๆไปถึงแชมป์โลกได้นั้น พวกเขาต้องผ่านด่านอะไรกันบ้าง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ในช่วงที่แล้วเราได้เห็นเส้นทางการมุ่งมั่นตามความฝันของกลุ่มเด็กที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนกันไปแล้ว ช่วงนี้มาดูเทคนิคการที่จะทำสิ่งที่รักให้ประสบความสำเร็จกันค่ะ
ตอนนี้พอเราฟอร์มทีมได้แล้วมีความสามัคคีแล้วเราเริ่มแข่งในไทยก่อนใช่ในจังหวัดก่อนไหมเวทีแรกคือเวทีอะไร
ใช่ครับ ของฮิปฮอปอันนี้ ถ้าเป็นของฮิปฮอปเราจะไปแข่งรอบประเทศเลยครับ
นอกประเทศเลย
ใช่
แล้วถ้าเวทีแรกที่เราเริ่มแข่งหลังจากที่เต้น
เป็นเวที To Be ครับ
To be number one
ปีแรก 2017 ผมได้ที่ 1 พวกผมได้ที่ 1 ระดับภาค
ค่ะ
ระดับประเทศได้ที่ 3 แล้วพวกผมก็ไป แข่งฮิปฮอประดับประเทศต่อครับ ได้ที่ 1 แต่ว่าปีนั้นก็ไม่ได้ไปอเมริกาครับ แล้วก็พอ 2018 ใช่ไหมครับ พวกผมก็แข่งเหมือนกันครับ แข่งรอบประเทศก็ได้ที่ 4 ครับ
อืม
แล้วก็ไปแข่งรอบเป็นฮิปฮอปครับ รอบประเทศเราได้ที่ 2 ครับ
หลังจากที่เราแข่งขันระดับประเทศเราก็ได้ที่สองเนาะหลังจากนั้นเราไปแข่งระดับโลกได้ยังไงเหรอคะ
เขาเอาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปครับ
อ๋อแล้วก็คือประเทศไทยเราก็ส่งไปแข่งที่นู่น
ใช่ครับ
หลังจากที่ได้ไปแข่งที่ต่างประเทศแล้วเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็เจออยู่ครับ เพราะว่าปีนั้นก็พวกผมก็ยังไม่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนครับ ใช่
อืม
แล้วก็ทำวีซ่าด้วยครับ แล้วก็
อืม
ไม่มีทุนไปครับ แล้วพวกผมก็ต้องไปเปิดหมวกครับ
อืม ไปเปิดหมวกหาทุนกันเอง
ใช่ครับ
ไปเปิดหมวกที่ไหนกันคะ
อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ ในตัวเมืองครับ ที่ตลาดครับ
อืม ตลาดซอกกราว
ใช่ครับ
ก็คือเปิดหมวกจนได้ทุนและแล้วก็ได้ไปที่นู่นบรรยากาศตอนแข่งขันที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ แต่ก็พยายามไม่กดดันครับ เพราะว่าเราไปปีแรกครับ
อืม อืม
ใช่ แล้วก็มี 50 ประเทศทั่วโลกครับที่มาแข่งขัน
พี่ป้านอยากรู้ว่าเขามีเกณฑ์การตัดสินยังไงบ้างเหรอคะเรารู้บ้างไหมคะ
เขาน่าจะตัดสินด้วย performance ครับ แล้วก็เหมือนความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ความพร้อมเพรียงครับ
อืมหลังจากเราแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่
เอาอาเจียงก่อนเลย
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ที่หนึ่ง
รู้สึกดีใจมากอุตส่าห์ซ้อมมาตั้งเยอะแล้วแล้วน้องแพทล่ะคะ
ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ เพราะว่าวันนั้นก็เป็นวันแม่ด้วยที่เราได้ที่ 1 กัน
อื
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้คุณแม่ด้วยเลยเป็นของขวัญวันแม่แล้วหลังจากนั้นที่เราได้ที่หนึ่งกลับมาประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะได้รับ
ใช่
feedback ยังไงบ้างเอ่ย
ก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นครับ เหมือนได้ไป เขาเชิญไปงานนู้นงานนี้มากขึ้นครับ
อืม หลังจากที่เราชนะปี 2018 แล้ว 2019 ก็ไปแข่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การรักษาแชมป์นี่มันน่าจะยากกว่าการได้แชมป์อีกเนอะเราทำยังไงเราถึงได้แชมป์เป็นรอบที่สองอีกคะ
ใช่ ก็ แรงกดดันมันเยอะมากครับ พวกเราเลยได้ที่ 5 ครับ ใช่ แต่เราก็ได้แข่งต่อในรอบสุดท้ายครับ แล้วก็พวกเราก็พยายามมากเลยครับ เพราะว่าวันนั้นพวกเราซ้อมตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงแบบประมาณครับ 6 โมงเช้า อันนี้
โอ้
เขาให้พักอีกวันหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วพวกเราก็ซ้อมอีกครับ แล้วก็จนถึงประมาณ 10 โมงครับ แล้วก็เดินทางแข่งเลยครับ
แล้วพอรู้ว่าป้องกันแชมป์ได้อีกได้ชนะเป็นปีที่สองรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกพวกผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันครับว่าจะได้ เพราะว่าวันแรกกับวัน 2เนี่ยก็มีทีมที่ 1อ่ะติดต่อกันเลย แล้วพอวันที่ 3อ่ะคนที่ได้ที่ 1อ่ะล่วงไปอยู่ที่ 3 ครับ
อืม
ตอนแรกไม่คิดด้วยซ้ำก็ไม่เกือบไม่ขึ้นเวทีเลย
โอ้แต่ว่าสุดท้ายก็คว้ามาได้
ใช่
เราชนะมาสองรอบแล้วปีที่สามนี้มี plan จะไปอีกไหมคะ
เราก็ได้แชมป์ 2018 แล้วก็ 2019 ใช่ไหมครับ แล้วก็
อืม
2020 พวกเราไม่ได้ไปครับ ใช่ เพราะว่ามันติดโควิด แล้วก็ปีนี้ 2021 ครับ
ก็ยังติดโควิดอยู่
ใช่แต่ว่าเขาน่าจะเปิดให้แข่งครับ แต่ถ้าโควิดมันแบบเหมือนมันลดลงใช่
กลับมาอ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวเรื่อยๆ ฝึกซ้อมเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ในการแข่งขันเขาก็มีจำกัดอายุไม่เกิน 14 ปี แล้วก็ตอนนี้สมาชิกของ Awesome Junior มี 2 คนที่อายุกำลังจะเกินแล้ว ต่อไป Awesome Junior จะทำยังไงต่อคะ
ก็น่าจะผลัดรุ่นครับ เป็นรุ่น Varsity ครับ
ก็คือรุ่นกลางเป็น Awesome Varsity 2 คน
ใช่ครับ ใช่ ครับ
แล้ว Awesome Junior ล่ะคะ
ก็น่าจะสมัครสมาชิกเพิ่มครับ
ก็เป็น Awesome Junior 3
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ ได้ข่าวว่ามีพี่ๆ Awesome Adult ก็ได้รางวัลมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นรางวัลอะไรคะ
เป็นรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ
ของเวที
ฮิปฮอปครับ เป็นของโลกครับใช่
โลกเหมือนกัน
แต่พวกพี่ได้ที่ 2 ครับ
สุดยอดเลย ต้องชื่นชมคุณครูนะแบบเนี้ย
ใช่
คุณครูเก่งมาก น้องๆก็เก่งมากเหมือนกันค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้น้องๆช่วยฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆก็ตามที่รักการเต้นแล้วอยากประสบความสำเร็จในการเต้นค่ะ
ก็อยากให้พวกพี่ๆน้องๆที่รักการเต้นนะครับ ให้มีความพยายามครับ ความมุ่งมั่นครับ ที่จะทำมันครับ
พยายามมุ่งมั่นแล้วก็ทำในสิ่งที่รัก แล้วเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่ครับ
น้องบูมค่ะ
พยายามฝึกซ้อมให้มากครับจะได้ความสำเร็จครับ
น้องอาเจียงค่ะ
ก็อยากให้พวกพี่ๆฝึกฝนขยันแล้วก็สามัคคีกันครับ
น้องเอโซ
ฝึกฝนเยอะๆนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์นะ ให้ทั้งพี่ป้านแล้วก็คุณผู้ชมฟังด้วย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ไหนๆทีมเต้นมาขนาดนี้แล้ว ไม่เต้นก็ไม่ได้เนอะ เต้นโชว์สักหนึ่ง step แล้วก็สอนพี่ป้านด้วยอีกหนึ่ง step ไหวไหมคะ
ไหวครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ปั้นก็พร้อมแล้วนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสักหนึ่ง step ค่ะ พร้อมน้องๆทีม Awesome Junior ค่ะ พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมครับ
ไปค่ะ
8 ขึ้น 1 2 3
ต้องกำมือด้วย
ใช่ครับ เป็นเหมือน
โอเค เราจะต้องทำมือ มาค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ปั้นพอจะร่วมทีมกับน้องๆทีม Awesome Junior ได้บ้างไหมคะ ค่ะสำหรับเทปต่อไปนะคะ ปั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ คนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณ หรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะน้องๆ เราเต้นกันต่อดีกว่าค่ะ
2 3 4 5 6 7